มึงไปดูคลิปไหนก็มีแต่คนอ่าน skill ให้ฟัง มึงแปลไทยเป็นไทยทำไมในเมื่อ พวกเราอ่ะก็อ่านเองกันได้ skill หานี้ทำอะไรได้มั่งกูรู้ครับ แต่สิ่งที่กูอยากรู้คือมึงจะเอา skill ไหนขึ้นมาทำให้มันแรงที่สุดถูกไหมคนดูถ้าถูกคอมเมนต์มาคุยกันข้างล่าง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีชาว Soul Land New World ชาว NIGHT CROW ชาวแร็กนาร็อกชาว mmorpg กันด้วยนะครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับเกม จอมยุทธ พูดถังซานเช่นเคย วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว skill ที่แรงที่สุดรีวิวตัวละครตัวใหม่ค้อนเฮ่าเทียนและ skill ที่แรงที่สุด combo ไหน แม่งโคตรจะแรงใส่ skill เสริมอะไรจะแรงนะครับ วันนี้เรามากันแบบเร็วๆเรารีบมารีวิวตัวนี้เลยเพราะมันเข้าวันนี้ ผมก็เลยยังไม่ได้ไปรีวิวตัวอื่นมา ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไป หวดกับอะไรก็แล้วแต่นี่วันนี้มี map ใหม่เข้าสอง map นะครับมี map เมืองแห่งสังหาร map เมืองแห่งสังหารแล้วก็ map ป่าซิงโตนะครับไปสำรวจ map กันให้เร็วๆนะครับเก็บของเก็บ อะไรอย่างนี้เยอะแยะได้เลยครับเอาแล้วครับเข้ามาถึงประเด็นของเรากันเลยดีกว่า รีวิวค้อนเฮ่าเทียนครับ item ที่สวมใส่ ป้าบแบบนี้เลยครับ หมวกผมยัง off ไม่ได้นะเพราะว่าผมยังไม่มีทรัพยากร off หมวกไหล่ เสื้อ เข็มขัดอันเดิม เพิ่มเติมคือปลอกแขนชำนาญธาตุ แปดเปอร์เซ็นต์ และรองเท้ากันแดนรับ อ่าผมแนะนำให้ใส่สร้อยไอ้พวกนี้นะครับสร้อยที่ status อุปกรณ์เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ พวกเนี้ยแหวน status สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไอ้พวกเนี้ย status สิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่านะครับมันจะได้ใส่ได้หลายๆอาชีพเนาะเวลาเราสลับวิญญาณยุทธสลับไปสลับมามันก็จะ โอเคอ่าตามนี้นะฮะและก็มาดูวงแหวนวิญญาณกันเลย วงแหวนวิญญาณเช่นเคยครับ ผมจะใส่ วงแหวน skill ที่หนึ่ง skill ที่หนึ่ง มาตัวนี้เป็นวงแหวนที่สามเป็น skill ที่สองวงแหวนที่สี่เป็น skill ที่ ที่สี่ skill เสริมข้างบนเป็นหมาจิ้งจอก เฮือกสุดท้ายและก็เป็น การ์ด skill ของการ์ดเป็นวงแหวนระเบิดนะครับอันนี้ผมจัดมาให้ทุกคนแบบ ที่ทุกคนชอบถามกันว่า กูไปดูคลิปไหนก็แล้วแต่แม่งอ่านแต่ชื่อคลิปให้กูอ่านแต่ชื่อ skill ให้กูแต่มึงไม่เรียง combo ให้กูเลยกูนั่งฟังมึงอ่าน กูนั่งฟังมึงอ่านแต่ชื่อ ความสามารถของ skill แต่กูสุดท้ายกูก็ไม่รู้ว่ากูต้องใส่ skill ไหนลงไปที่ที่มันจะแรงที่สุดสำหรับกู ณตอนนี้ผมเอาที่แรงที่สุดสำหรับผมมาให้แล้วครับ ผมเซ็ตตั้งแต่ตีห้าผมมานั่งปรับเปลี่ยนทุกอย่าง ใส่แม่งทุก skill สุดท้ายเป็น combo นี้ครับดีที่สุดครับเป็น combo ที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง และก็ skill เสริมเป็นจะเป็น critical ก็ได้นะครับแต่ critical นี้มันทำ damage ต่อเนื่องแต่ถ้าแรงจริงๆต้องเป็น นี่เลยครับวงแหวนระเบิดครับมากับ โจมตีเฮือกสุดท้าย ว่าจะไปพาไปดูเลยว่ามันแรงกันยังไงอย่าพึ่งนะฮะกระดูกดูกระดูกก่อนนะฮะดูกระดูก อ่ะเดี๋ยวดูภายในก่อนภายในก็จะเป็นเหมือนเดิมครับของผมใส่ แดงสิบสองม่วงสิบสองหรือคุณจะใส่ เหลืองสิบหกแดงแปดก็ได้เหลืองสิบหก ม่วงแปดก็ได้หรือจะเป็นแดง จะเป็นสิบสองแดงสิบ แปดแดงเออแปดแดงหรือเขียว สิบหกก็ได้ไม่ว่ากันครับแต่ผมเน้นที่ความแรงที่สุดณตอนนี้ของผมคือ สิบสอง สิบสองครับแดงสิบสองม่วงสิบสองอย่างนี้เลยครับสมุดผมก็ยังดีไม่พอครับผมไม่มีปัญญาเปลี่ยนครับสายฟรีก็อย่างนี้แหละครับทุกคน เลือกมากครับ มาดูสหายครับสหายนี้ที่ดีที่สุดของผมก็เป็นเหมือนเดิมครับนิ่งหลงหลงครับตัวนี้ใส่ตัวนิ่งหลงหลงมา ค้อนเฮ่าเทียมเหมาะกับการใส่นิ่งหลงหลงมากนะครับเพราะว่ามันบางมันบางนิ่งหลงหลงมันสำคัญกับค้อนเฮ่าเทียนมากมันบางครับแต่แรง มันบางกว่ามันบางกว่าเสือแน่นอนมันบางกว่าเสือแน่นอน ไปต่อไปต่อครับกระดูกวิญญาณกระดูกวิญญาณถ้าจะให้เหมาะสมจริงๆนะฮะผมแนะนำให้เป็น เสือเป็นผีผีเสือนะครับผีเสือเป็นกระดูกผีเสือแต่ว่าเล่นตัวกระดูกไหนก่อนก็ได้เรามีกระดูกไหนเราเล่นได้หมดครับแรงเหมือนกัน แรงเหมือนกันแรงเหมือนกันใส่ไปยัดเข้าไปอัดไปมันอยู่ที่การที่เราจะมา set combo skill นะฮะ อ่าแล้วก็มาดูเดี๋ยวนะของให้ดูแล้ว ของให้ดูแล้วอืม กระดูกให้ดูแล้วสหายให้ดูแล้วภายในให้ดูแล้ววงแหวนให้ดูแล้ว วงแหวนให้ดูเรามาแบบรวดเร็วเลยครับวันนี้เราต้องการจะบอก combo skill combo skill ครับไม่ใช่ มึงไปดูคลิปไหนก็มีแต่คนอ่าน skill ให้ฟัง มึงแปลไทยเป็นไทยทำไมในเมื่อ พวกเราอ่ะก็อ่านเองกันได้ skill หานี้ทำอะไรได้มั่งกูรู้ครับ แต่สิ่งที่กูอยากรู้คือมึงจะเอา skill ไหนขึ้นมาทำให้มันแรงที่สุดถูกไหมคนดูถ้าถูกคอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างซึ่งที่กูอยากรู้อันนี้อันนี้คือเป็นเซต combo ที่แรงที่สุดสำหรับผม เดี๋ยวผมพาไปเลย ผมจะพาไปดูเลย ทำให้ดูเลยเห็นแบบเห็นเห็นกับแบบได้ชัดๆไปเลย ไป ไปตีหุ่นกระบอกเลย ไป อันนี้คือผมทำมาสลับมาหมดทุกอย่างแล้วครับสลับมาทุก skill แล้วนี่เป็นเซตที่แรงที่สุดเดี๋ยวผม test ให้ดูไปเลยนะครับว่ามันแรงที่สุดยังไง คือ เป็น combo ใส่จัดแบบนี้เลยนะครับถ้าเป็น combo จัดแบบนี้ใส่ skill มาแบบนี้ครับเรียง skill แบบนี้เลยนะครับเรียง skill เรียง skill แบบนี้เลย เอาวงแหวนระเบิดมาก่อนเลยแล้วตามด้วยเฮือกสุดท้ายต่อด้วย ต่อด้วยป้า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 ตามนี้ครับมามาดูเลยครับผม test ให้ดูเลยกันแบบเห็นเห็น สามนาทีเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมรีเดี๋ยวมันก็จะรีไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปเองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู test damage อันนี้ผมเป็นคืนสายฟรีนะครับ แล้วก็ผมลืมบอก อ่า passive เป็นตัวนี้นะครับ passive passive เป็นตัวนี้ ค้อนมุ่งมั่นหรือจะเป็นค้อนจิตวิญญาณก็ได้ค้อนจิตวิญญาณนี้คือจะมั่นคง มันจะไม่แกว่งครับแต่พอมุ่งมั่นนี้แกว่งแกว่งแต่แรงมันอาจจะเป็นสุ่ม damage ที่แรงที่สุดครับ โอเคนะตามนั้น ซึ่งผมเลือกที่จะใช้ค้อนมุ่งมั่นครับ passive
A few moments later.
มันแกว่งเพราะว่าบางครั้งก็ติดคีย์แดงบางครั้งก็ไม่ติดคีย์แดง แต่ถ้ามันเป็นสถิติใหม่จะเป็น จะเป็นหกจุดกว่านะฮะโอเค อันนี้คืออ่าอันดับหุ่นไม้ของผมอยู่ที่ ตอนนี้อยู่ที่หกสิบเอ็ดนะฮะ ผมก็ยังเรียก damage ได้แรงไม่สู้คนอื่นเขาแหละเพราะผมเป็นสายฟรีเนาะแต่ก็ยังติดอันดับอยู่โอเคนะ ติดอันดับอยู่ขอหน้าที่เอาคนอื่นเข้าไปถึงนี่แล้ว พวกโอ้ย ซี พี พวกสายเนี่ยออเท่าเทียนอันดับหนึ่งอ่ะดู ผมให้ดูนะฮะ พลังเขาห้าแสนเก้าผมจะไปสู้เขาได้ยังไงซึ่งของเขาแบบเนี้ย แต่ ดูของเขาแบบเนี้ย วงแหวนเขาแปดหมดแล้วอ่ะ แปดหมดแล้วอ่ะ ซึ่งเขาใส่ใส่แบบไหนเขาก็ใส่พุ่งก็มี อ่าพุ่งก็ได้ครับมันมันมีมันมีหลายสายสหายเขาใส่อะไร สู้เขาไม่ได้หรอกครับสายฟรีเนาะโอเค อ่าผมลืมให้ดูการ์ดการ์ดก็เป็นเหมือนเดิมครับเช่นเคย แต่ผมแค่บอกว่าอันนี้คือแรงที่สุดของผมการ์ดเป็นหน้าอย่างนี้นะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเติบโตเป็นอย่างนี้ ผมใส่อูทูปอสี่ใบผมจะใส่อูทูปอห้าใบอยู่ครับ อูทูปอ ยู อาร์ ผมจะใส่อยู่ การ์ดจะเป็นแนวนี้นะฮะ ผมใส่อูทูปอสี่ใบผมจะขึ้นห้าอยู่ครับผมจะอูทูปอห้าอยู่โอเค อ่าอย่างนี้ไม่หนำใจไม่หนำใจเราจะไปทำอะไร test อะไรกันอีก test บอสกันไหมล่ะ ไปหาตีบอสบอสผมดองอยู่อะดิผมดองอ่าดองแดนบอสไว้ ผมดองแดนบอสไว้งั้นก็ไปตี ไอพัน
A few moments later.
หมุนติ้ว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 โหดจัดมึงหมุนเสาทำไมเหรอเฮ้ย What the fuck โอ้ damage ดูดิแม่งดูมันเรียก damage ดิหมุนป๊อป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  เดี๋ยวลง พี วี พี สามสามให้ดู อัตตา ให้ดูว่า มันยังไง ดูจดหมายเข้าไหมจดหมายเข้าไหมจดหมายเข้าไหม โอ้โห โอ้โหจดหมายไม่เข้าว่ะ แม่งเอาจริงๆมันต้องเอามาหกอาชีพหกอาชีพเจ็ดอาชีพครับมันจะได้บัฟเนาะ หมวดสามสามโชว์ไปหนึ่งดอกก่อน ทุกคนครับมาคอมเมนต์ได้นะครับว่า อาชีพนี้มันแรงยังไงหรือว่าผมบอกว่า skill นี้มันยังไม่แรงพอมันต้อง combo แบบนี้ combo นี้มาชี้แจงนะแต่ผมทำมาหมดทุกอันแล้วนะครับ อันนี้เซตนี้ combo นี้แรงที่สุดนะครับสำหรับผมนะ ว้า แต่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  ถ้าเราไม่เจอพวกแบบว่า เติมหนักๆอ่ะมันได้วัดอยู่ครับ วัดพระถังซัมจั๋ง เฮ้ยเอ้ย เอ้ยฝั่งนั้นแม่งก็ แต่ โอ้มาดิวะ ระเบิดไปก่อน อุ้ย อุ้ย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  โหลเราไม่มีพระเราไม่มีพระเราไม่มีพระ เราไม่มีพระเรามีแต่ damage เรามีแต่ damage โอ้โห เรียบร้อย สวยทีมเราชนะครับ เป็นแทงที่ดีที่สุดในจักรวาลโลกนี้ กระบี่กระบี่มันแรงกว่าเราอยู่แล้วกระบี่มันแรงกว่าเราอยู่แล้ว โอเคครับทุกคน อ่าทุกคนคิดว่า ค้อนเฮ่าเทียนมันเป็นยังไงครับมันแรงจริงแรงจังหรือว่าอะไรยังไงก็ลองไปปรับแต่งกันดูแต่ตอนนี้ผมเอามาให้ดูว่า skill แบบนี้แรงที่สุดแล้วครับสำหรับผมนะฮะ คนถ้าแบบชอบแบบคลิปแนวนี้ก็ฝาก อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยฝากกดไลค์ทักสิบไลค์นะผมจะมาทำตามสัญญากระบี่กับ กับพระและกันนะฮะอันนี้อาชีพมาใหม่ผมมารีวิวให้ดูก่อนว่ามัน ยังไงยังไง combo skill ยังไงอะไรยังไงแรงเนาะทุกคนจะได้ไม่ต้องไปนั่งอ่าน skill นู่นนี่นั่นนะครับทุกคนมีอะไรคอมเมนต์ ใต้ข้างล่างเดี๋ยวโค้ดแจกคลิปหน้าละกันคลิปนี้อย่าเพิ่งแจกเลยเดี๋ยวผมแจกโค้ดคลิปหน้ากดให้มันถึงสิบไลค์เดี๋ยวผมแจกเลยสามโค้ดคลิปหน้า อ่ะอย่างงี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ผม กราบสวัสดีครับ ว้า